ก็เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของอุทัยนะครับ ที่ขึ้นมาไทยลีกหนึ่ง ต่อไปก็ขอให้ขึ้นไปเป็นแชมป์ไทยลีกหนึ่งให้ได้เด้อ เป็นแชมป์ไทยลีกหนึ่งแล้วก็เป็นแชมป์เอเชีย โอ้โห <laughs> เอ้าเราฝันได้เราอย่าหยุดฝันฝันให้มันใหญ่ๆลึกๆไกลๆ ไปถึงไม่ถึงก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ความฝันเรามีอยู่แล้วเพราะว่าชีวิตคนเราถ้าขาดความฝัน ถ้าทีมฟุตบอล ขาดความฝันว่าจะกูจะเป็นแชมป์ถ้าขาดตรงนี้มันจะเตะเพื่ออะไรเนาะ ฉันขอให้เป็นแชมป์ไทยลีกหนึ่ง โดยเร็ววันเพราะว่าอ่านประวัติอยู่ใน Facebook บอกว่า จากไทยลีก3ขึ้นมา ฤดูกาลเดียวใช่ไหม เก่งมากนะ มาขึ้นไทยลีก2ฤดูกาลเดียวขึ้นไทยลีก1แล้ว เอ้ย แน่นอนแน่นอนขอให้มีความสุขครับฉลองชัยชนะขึ้นไทยลีก1ขอให้เป็นแชมป์ไทยลีก1ให้ได้เด้อ